ที่แบบว่ากางเต็นท์ก็ได้นะ ที่เนี่ยเป็นจุดที่กางเต็นท์ด้วยว่ะ ตอนนี้คือปากแข็งไปหมดเลย
น่าถ่ายยัง
ตรงนั้นจะมีพระด้วย
ถ่ายยัง พ่อระวังรถนั่นน่ะ
ตอนนี้คือหนาวมากเลยหนาวจนแบบว่าปากแข็งไปหมดเลยอ่ะ วิวภูเขา ตอนนี้น้องหอมก็มาอยู่ที่ห้วย ดอยดอยกิ่งดมนะคะ ที่นี่คือหนาวมากเลยหนาวจริงๆคือที่นี่ทั้งทั้งเวิร์ง
โอเคข้างบน ลงมาล่างแป่งดิ แป่งไม่ได้ติด มีคนมาเล่นด้วยเนี่ยเชื่อไหมเพราะว่ามันเป็นรอยคาดเลย นะ ใช่ ขนาดโซ่คล้องไว้คนเขาก็ยังมานั่งกันนะ
โอเค
โอเค
เดี๋ยวเราก็จะไปต่อแล้วเนาะ ที่นี่ตรงที่ชมวิว
ดอยกิ่วลม
ดอยกิ่วลม
ใช่
กิ่งลม
กิ่ว
กิ่ว
เออไป
ตอนนี้
อัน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 นี้ไปเลยนะ
เอาไปได้เลยค่ะ
ไปเคป่ะ
ไกด์สองคนนี้เลยนะคะ
อ๋อโอเค มีมีแพนั่งด้วยใช่ไหม อ่ะ ถือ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  ไปเรียบร้อยถ้ำลอดถ้ำน้ำลอด
ถ้ำน้ำลอด
ไป
สวัสดีค่ะน้องหอมเมืองเล็นนะคะวันนี้น้องหอมก็มาถึงที่ถ้ำน้ำลอดที่จังหวัดปายนะคะ
เป็นจังหวัดแม่ฮ่องสอนอำเภอปาย
จังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดปายนะคะแล้วก็เราก็
จังหวัดแม่ฮ่องสอน
จังหวัดแม่ฮ่องสอน
อำเภอปาย
อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนอำเภอปายนะคะเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปล่องแพแล้วนะคะตอนนี้เราก็ได้พี่ไกด์มาสองคนนะคะ เขาตอนนี้เขาไปถึงที่ตรงนั้นแล้วนะคะน้องหอมก็จะเดินไปตรงนู้นนะคะ
ใช่น่ะน้ำตรงน้ำนู้นน่ะ
ใช่ค่ะมาดูกันว่าข้างในอ่ะจะสวยขนาดไหนนะคะ ที่นี่เขาก็ยังมีขายข้าวหลามเลยนะคะเพราะว่าหน้าหนาวเขาก็เลยขายนะคะ
โอเค อุดหนุนปลา
เพราะว่า
ข้าวหลามขายไงฮะ
ยี่สิบบาทค่ะ
อ๋อยี่สิบบาท ข้าวหลามอะไรยี่สิบบาทครับ
เออ ข้าวหลามกะทิค่ะ
ข้าวหลามกะทิอ่ะ
กระบอกหนึ่งนะ
กระบอกหนึ่ง
เออเข้าไปแล้วหิว
อืม นู่น
แพเอ้ยแพไม่ใช่มีเป
อ๋อพี่ก็นอนอยู่สวัสดีครับ
คือแบบว่าคือหนาวนี่คือเย็นมากเลยนะ
เนี่ยแพนะ
<laughs>
ไหนอะ แล้วเดินไปทางไหนกันวะ
ไม่รู้ว่า
ไปไปเดินไปอีก
อ๋อเดินไปอีกใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเขาเรียกเราเองอ่ะมันทางลงมีทางลง ไป แพอยู่ล่าง
เนี่ยเขาได้ป้ายแบบนี้เลยโอ้ย
อืมโลกใต้พิภพ โอเคเรากำลังไปนะครับ
นี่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  ถ้ำเสาหิน ร้อยห้าสิบเมตรแล้วก็ถ้ำตุ๊กตา
อืม ทำตุ๊กตา ไป
สาธุ
เดินไปอีกยังไม่ถึง สาธุเดินไปอีก
เดินทางปลอดภัย
โอ้ยมีปลาเต็มเลย
ไหน
ข้างหน้านู้น ไป ไปลองหัว
ตอนนี้เราก็ข้ามสะพานแล้วนะคะ
ไป
เนาะข้ามสะพาน ต้องดูดีๆเดี๋ยวตกบันได
ค่อยๆเดินเนี่ยปลาตัวเบลอเลย
โอ้
เออให้อาหารปลาได้
ปลาอะไรคะเนี่ยดำๆเนี่ย
ปลาพวงปลาพวง
ปลาพวง
ระวังศีรษะ
อ๋อ
โอ้ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากนะครับปลา ให้แต่ตรงนี้ได้เลย
โอ้เยอะมากเลยอ่ะ
ให้แต่ตรงนี้ได้เลยเนี่ย
เนาะ
ให้ตรงนี้ได้เลยอาหารปลาอยู่นู่น ถ้าพ่ออยู่ที่นู่นอยู่ที่ไส้อ่ะ
โอ้ยทางนี้เยอะกว่าทางนี้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
นี่ก็พ่อให้แล้วเนี่ยเอาขอให้ไปแล้วเหรอ ให้อาหารปลาแล้วเหรอ
เพราะ
มาให้ดิ
ลืมลืมเกือบลืม
ให้เลยโอ้โหปลาเยอะจริง
ได้ไปเลย โอ
โอ้โห้
เยอะมากเลยนะคะปลาปลาพวง
นี่ปลาพวงนะเนี่ย
ปลาพวง
ปลาเยอะมากเลยสีทองก็มีนะ ปลาพวงสีทองก็มีนะเห็นนะ อืมสีเหลืองก็มีนะ
อาหารเนี่ยมันต้องให้หมดนะ
พอ ยิ่งสวย สวยมากเลยใช่ไหม ค่อยๆเดินนะครับ
ว้าว
ขอไป
สวยมาก โอ้
ขึ้นไปข้างบนเป็นกากเพชรเลย
ใช่
เป็นกากเพชรตลอด เออจริงด้วย เครื่องพี่มันปรับไว้
อ๋อ
เครื่องพี่มันปรับอัตโนมัติ
ใช่เนาะ อันนี้มันเหนื่อยที่สุด
มองเห็นตอนกลางคืน นี่
ไม่ไหว
ตรงนี้ก็เหมือนกับหัวนกอินทรี
อ๋อครับ
มีปากด้วย
อ๋อ
นี่ก็คือย้อยนี่ก็คืองอก
อืม
นี่ย้อยลงมาจากน้ำจะแข็งตัวลงมาเรื่อยๆค่ะปีละเซนค่ะทั้งหมดข้างล่างก็ขึ้นปีละเซน
จะมีหยด อ๋อครับ อ๋อครับ
เดี๋ยวเราก็ลงไปต่อใช่ไหม
ตรงนี้ก็จะเป็นมั่นหินย้อยแล้วก็เหมือนกับลูกช้างค่ะตัวใหญ่
อืม ใช่ใช่เหมือนช้างครับ
ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นไฮไลท์ของถ้ำที่หนึ่งนะคะ หินงอกกับหินย้อยมาประจบกัน
อ๋อมาชนกัน
ค่ะ นับเป็นพันๆปีค่ะ
อ๋อเป็นโถงไปเลยเนี่ย ห้องโถงใหญ่
ถ้าเราลงแพกัน
เดี๋ยว เดี๋ยวพาไป น้องหอมหมดเดินไม่ไหวแล้วเจ้าอยากจะลงแพทันทีแล้ว เดี๋ยว มันยังไปไกลไหมฮะ
ก็เดินแล้วก็อ้อมออกมาหรือว่าจะลงก็ได้ค่ะเพราะว่าไฮไลท์จะอยู่ตรงนี้
จะ อ๋อไฮไลท์คือตรงนี้เท่านั้นเอง
ค่ะ
ข้างในนู้นมีอะไรฮะ
ข้างในเข้าไปก็จะไปดูหินงอกหินย้อยค่ะ
ก็อ๋อครับ
แล้วก็จะมีหิน เหมือนกับป๊อปคอร์นที่นี่แล้วก็หินเหมือนกับหัวหนุมานนะคะข้างใน
อ๋ออยู่ข้างในไปไกลไหมฮะ
ค่ะ ไม่ไกลค่ะ
อีกนิดเดียว
เดินเข้าไปก็อ้อมออกมา
อ๋อครับ จะดูไหม
แล้วแต่เลยครับ
แล้วแต่
อ๋อเดินเข้าไปทางนู้น แล้วก็อ้อมมาทางนี้ อ๋อ เจ้าพ่อเดินรีบไปนู้นแล้วเว้ยเฮ้ยยังไงก็ต้องไปละ โอ้ย อ๋ออ๋อเวลาเดินออกมาก็ออกมารูนี้
ใช่ค่ะเอามาตรงนี้ค่ะ
อ๋อขึ้นไปตรงนั้น
ใช่ค่ะ
โอเคกลับกล้อง
ตอนนี้เราก็อยู่ในถ้ำแล้วนะคะ สวยมากเลย
โอ้ยนี่สวยแน่อ๋อป๊อปคอร์น
อ๋อ
ป๊อปคอร์นเหมือนเลย
เหมือนจริงด้วย
ป๊อปคอร์น
ครับหินงอกหินย้อยที่ทำที่ทำตัวเองสร้างตัวเองเหมือนป๊อปคอร์น อืม อ๋อตรงนี้ก็มี โอ้เหมือนเลย เหมือนป๊อปคอร์นเลย ค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน โอเค อันนี้อันนี้เหมือนอะไรฮะ
มามาทางนี้ค่ะ
วันนี้ก่อนอ๋อต้องดูต้องต้องดูอีกด้านหนึ่ง
ใช่ค่ะ
อันนี้หมา
อันนี้ค่ะข้างหลังนั่นจะเหมือนหินรากฟัน
หินรากฟันเหรอฮะ
เออเหมือนรากฟันจริงด้วย
เหมือนรากฟัน
ค่ะรักไป
เออรากฟัน เออคือเหมือนเลยนะ
ใช่
เขาก็ขึ้นมาตามเนี้ย
ธรรมชาติ
ธรรมชาติสร้าง
อ่ะ
แล้วกลางคืนไอ หมายถึงไอปีปีหนึ่งน้ำก็มันจะมีท่วมเข้ามาไหมฮะ อ๋อไม่มีมันก็จะขึ้นเองค่อยๆขึ้น น้ำเนี่ยไม่มี
ใช่ค่ะน้ำไม่ท่วมแต่มีน้ำหยดลงมาจากหิน
นะ
เอาดูมาจาก
ไม่มี น้ำจะหยด ว่าไงมาทำไมเนี่ยเราอะ วันนี้นี่เป็นอะไรฮะ
อันนี้เหมือนหินกบค่ะ
อ๋อสวยดี
ตรงนี้จะเหมือน นี่ข้างล่างจะเป็นปก
อืม อ๋อเหมือนหนุมานเลยนี่ เออแปลกดีครับ
นี่ย้อยค่ะนี่งอกค่ะหนุมานถือกระบอง
อืม อ๋อหนุมานถือตะบอง อันนั้นงอกออกมา เอ้ยย้อยมานี่งอก ครับ อันนี้แท่งชน
เสาหินอีกต้นนึง
เสาหิน เดินใหญ่เลยนะเธอ เธอเดินใหญ่เลยนะเธอ นะ อืม
อันนี้จะเหมือนหินหัวเต่า
อืม
อ๋อเหมือนหัวเต่าจริงด้วย
อืม
หัวออกมานะ
ใช่ใช่
ใช่นี่เป็นกระดอง ก้อนนี้
นี่หัวเต่า
หัวเต่าแล้วเป็นกระดอง
อันนี้ ตรงนี้เป็นอะไรเอ่ย
หินงอก
อ๋อหินงอก
หินงอกจุดกำเนิดของเสาหินที่เราเดินผ่านมาเมื่อกี้
อ๋ออันนี้คือหินงอกที่ขึ้นมา มันก็จะงอกขึ้นเรื่อย
จากน้ำหินปูนข้างบนลักษณะ
ๆอ๋ออ๋อจากข้างบนหยดลงมา อ๋อจะจะขยับขยับเดี๋ยวก็มันก็ชนกัน
ใช่ค่ะ ตรงนี้จะเป็น
โอ้โถงใหญ่มากเลยเนี่ย
ใช่ค่ะสวยมาก
เหมือนโถงโถงแสดงละครได้เลยเนี่ย ถ้าคนก็มาเล่นเป็น แสดงอะไรเงี้ย เหมือนถ่ายภาพยนตร์ได้เลย
รีบ
สวยจริงๆเลยนะพูดถึง
รีบไปเลย
ไปได้เลย
ไปพี่
ข้างหน้านี่ฮะ
กว้างมากค่ะถ้ำเราจะสูงมาก
โอ้
<laughs> ไม่น่ากลัวเลย
ครับ แล้วที่ไอ อันนี้ที่ถ้ำที่หนึ่งแล้วถ้ำที่สองก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง มันมีทั้งหมดกี่ถ้ำอะฮะ อ๋อสามถ้ำ สรุปสรุปเรื่อง
ต้องขึ้นบันไดแล้วก่อน
ไอ้ที่ซื้อมานี่ สร้อยถือ <laughs> ไม่ได้ถือ
ตรงนี้จะเป็น
ฝาก
จานบิน
อ๋อ ยานบิน ยู เอฟ โอ แล้วแต่คนจินตนาการไปนะครับ
ใช่แล้วค่ะ บางคนก็เหมือน
เออแปลกดีนะมันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ อ๋อมีน้ำหยด มีน้ำหยดด้วย
นี่อ้อมมาทางเดิมค่ะเป็นเสาต้นเดิม
อ๋อนี่เสาเสาต้นพุต้นเดิม เดิมเมื่อกี้นี้
ตรงนี้จะ
นี่ก็จะเป็นกบน้อยสองตัว หันหน้าเข้าหากันค่ะ
ไหน
นี่ข้างบนจะย้อยลงมาแบบนี้ค่ะ เนี่ย
น้อยสองตัวหากัน เอ้น้องน้องหมานี่เดินทั้งวันเดินไปเดินออกเดินครับ น้องหมาเออ
เดินมาเที่ยวในนี้
ไม่เจอใช่พาเที่ยว
พาคนไปเที่ยว
ใช่เคยมันเดินเดินตามเราเสร็จแล้วมันเดินกลับไปกับเขาอีก เดินทั้งวัน
ทีแรกบอกก็คิดว่าเอ๊ะมันหลงมาหรือเปล่า
ถ้าเขาตามพี่เขามาไม่ทีแรกนึกว่าเขาตามพี่เขามาที่แท้เปล่า มันขับมันตามทุกคน ตามไปตามมาเหมือนเหมือนมันเฝ้าอยู่ อืมเราตามเจ้าของมาทีแรก ไอ้นั่นอะไรฮะ
อันนี้หินน้ำไหลเมื่อกี้ค่ะที่เราดูผ่านมา
อ๋อ อ๋อใช่ใช่เราขึ้นมาแล้ว ผมลืมดู หินน้ำไหล
สวยเนาะ
อืม หินน้ำไหล เราดูไปแล้วแต่เราจำไม่ได้ พี่พี่จำไม่ได้
ระวังหัวระวังหัว ระวังหัวเราหัวปรากฏว่าตัวเอง
โดนเอง บอกเขาว่าให้เขาระวังปรากฏว่าโดนเอง
ทำให้มันขางแค่ขางนะเออ
ใช่ค่ะน้ำหยดออกมาจากหิน มันมีย้อยข้างบน
ข้างบน หยดเนี่ย ลงมาติ้งติ้งใช่
ใช่
ก็เป็นน้ำข้างบน
มันโดนเหยียบมันก็ไม่งอก ถ้ามันไปจับใส่
อ๋อ เราเราต้องปล่อยมันเป็นธรรมชาติไม่ต้องไปจับมัน โอ้ย
เยอะกว่าเรือนี่
ไปแล้วไปนี่ไปเรือเลยเฮ้ยข้างบนเป็นไรฮะ
ถ้ำที่สองค่ะ ไปเดี๋ยวไปดูไปดูฝั่งโน้นก่อนค่ะจะขึ้นไม่ขึ้นข้างล่าง
โอ้โหอ๋อนั่นคือถ้าไม่สองนี่บันไดร้อยกว่าขั้น
บันไดร้อย
อ่าถ้าพ่อแข็งแรงไปเลยนะสำรวจคนแรก ถ้าถ้าพ่อไปผมจะลองว่า
หรือมันคือกลางอ่ะ
หนู นั่นเขาไปเดินกันโอ้โห
โอ้เอเอก็ไม่ไหว
โอ้ นั่นคือที่แสงไฟข้างบนคือ ถ้ำที่สองนะครับ ต้องผู้แข็งกล้าค่ะแข็งแรง ครับเราดูก่อนนะครับเราอาจจะไม่ได้ไปครับ เคไปมั้ยพี่ลองล่าง เห็น อุ้ย
ไปได้ไหมมองเห็นไหม
ไปได้ไม่ได้เห็นเห็นเห็น เดินแบะๆไว้หน่อยขา ต้องเดินแบะๆขามันร่วง
มองไม่เห็น
จุดก่อนถ้าเกิดคนจะขึ้นไปถ้ำที่สองต้องขึ้นทางนี้นะครับ บันได
บันไดค่ะ
เอา สร้อยแข็งแรงสร้อยไปไหม
ไปนะคะลงแพเลยนะคะ
ลงแพเลยครับ
ค่ะสองแพนี่ค่ะ หอจะไปมั้ย
น้องหอม สร้อยบอกหอมจะไปเหรอ สองแพนะครับ
ค่ะสองแพนี่เลยค่ะ
ไป แพนั่นสองคน อ่ะสร้อยไปละ <coughs> ไปนี่ ไปไอ้หอมหอมไม่นั่งนั่นอีกแพหนึ่งเฮ้ยครบยังเอาขึ้นเลย
เดี๋ยวผมไปนั่ง คนตัวใหญ่ครับ
ไปไปทางไหนหัวมันไปไหน
ทางนี้ทางตะเกียงเลย
เอาหอมมานั่งนี้
หันหน้าไปทางตะเกียง
หันหน้าไปทางตะเกียงจะได้ไปถ่ายไง อ่ะมาดิเดินนะ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว โอ้ยปลาเต็มเลย
ปลาเต็มเลย
อุ้ยปลาเต็มเลย
โอ้ฮะ อ๋อโอเคขอบคุณมาก ได้ได้ยังฮะ โอ้
ถ้าเราเอาอาหาร
ปลาตัวเบ้อเร่อเลย เฮ้ย
แค่ค่ะ
อืม ปลาทั้งนั้นตัวใหญ่ๆเลยอ่ะ
ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ อันนี้คือเห็น
ปลาตัวใหญ่มาก
อุ้ยหนูจับไม่ได้เลยอ่ะอุ้ย
จับได้ดิจับดิ
ตรงตรงนี้จะเป็นหินเวที
จับดิ จับหัว
ตรงตรงนี้เป็นหิน
อืม
เวที
อ๋อ
โอ้ยสวยเนาะ
ปลาเยอะตัว
เมื่อก่อนนี่น้ำท่วมถึงตรงนี้นะคะ
ครับ
อ๋อ มีรอยน้ำด้วย
ถ้าน้ำไม่ท่วมถึงนี่จะเป็นกากเพชรเป็นสีขาวเลยอันนี้น้ำท่วมนะคะ
สวย
สวยดิ
สวยมาก
ไม่ติด พอเปิดไอ้นี่มันไม่นั่น
เพราะว่าเรานั่งแพนี่ดีกว่า เราเดินนี่เมื่อยขา
ในถ้ำนี้ปลาทั้งนั้นเลยนะ น้องปลาเต็มเลย ปลาเยอะมากปลาพวงเพียบ โอ้โห ถ้ำลอด
โอ้ปลาเยอะมากเลย
อืม ปลาเยอะ
นี่มีปลาดุกตัวใหญ่ด้วย
เหรอฮะ
อุ้ยนี่ตัวนี้ตัวนี้โอ้ตัวใหญ่จริง
โอ้ ปลาดุกรัสเซียตัวเบ้อเร่อเลย
โอ
อื้ ม
มีอีกตัว
อืม มีมีหลายตัว
โหมันเย็นจริงๆนะหนาวเลยเนาะ อันนี้เราก็วนไปถึงข้างนอกเลยใช่ไหมคะ
ไปถึงข้างนอกแล้วก็นั่งแพกลับ
อืม
ตรงนี้ก็จะเป็นกากเพชร เป็นหินงอกหินย้อยเรา
อ๋อกากเพชร
นี่ค้างคาวจะอยู่ข้างบน
อ๋อครับน้องเขาอยู่ข้างบน ผมไปกลับจะจับเป็นกลุ่มเลยหอมดูดิพี่จะส่องให้ดูอ่ะ
โอ้ อ๋อ
อืม
รู้ว่าจะขึ้นมา
โอ้เยอะเลยอ่ะ
ทางข่าวทั้งนั้น ทางข่าว อันนี้จะเป็นหินงอกหินย้อย
เพราะถ้ำนี้จะกว้าง
อ๋อครับ
ถ้าคุณมาก็มาถ่าย
น้ำเขาจะสูงอยู่แค่เนี้ยฮะ
ท่วมถึงตรงนี้ค่ะขอบดำๆ
อ๋อขอบตรงนั้น
ก็ตรงถ้าหน้าฝนนี่จะเที่ยวได้แค่ถ้ำเดียว
ครับ
ต้องแพนี้ มีของขาวเยอะมาก
อืม
อืม
ผมจริง
เยอะจริง
นี่ก็จะเป็นเสาหินเหมือนกับถ้ำที่หนึ่ง
อ๋อ
อืมเหมือนถ้ำหนึ่ง เขาเชื่อมเรียบร้อยแล้ว
สวยนะนะสวย
อืม อืมสวยจริงๆครับ
หินย้อย ลักษณะคล้ายๆกับลูกค้า
ใส่แมสเพราะว่าได้กลิ่น
อืม
นั่นก็คืออะไรที่ถ่ายคลิปอะ สองคนไม่ถ่าย
นี่ก็เหมือนกับพระศาสดา
อืม
ถ้าพี่ให้ให้พี่เคเขาถ่ายเราเรานั่งแพนี่มาได้
อ้าว เราจะออกปากถ้ำ ไม่ได้
เขาถ่ายเราไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ถ่ายไม่ติดมืดตื้อพี่ทองตรงตัวเองแล้ว
อ๋อ
ไม่ไปถ่ายข้างนอก
ก็เลยก็เลยไม่ส่งตัวเอง
ส่องตัวเองไม่ได้ ส่องของไม่ได้
นี่ถ้าไปจอดแพแล้วเข้ามา
อ๋อออกข้างหน้าละ
ที่ปลาดุกตัวใหญ่
อืม ปลาดุกตัวใหญ่ ตัวบัลเล่งเท่ง เขามาปล่อยไว้อะฮะ อ๋อปล่อยด้วยเพราะว่าปลาพวงนี่ก็เยอะเลย
ค่ะปลาพวงนี่คือ
ปลาพวงเกิดขึ้นเองครับ ที่ภาคใต้ที่ที่ภาคใต้นี่ที่ตรงเบตงนะฮะ เขาเพาะเลี้ยงไอ้นั่นเลยฮะขายขายกินนะครับ เป็นไอ้นั้นพวงชมพูเป็นจะออกสีชมพู เขาบอกพวงแบบนี้ก็กินได้เนื้อเหมือนกันแต่ว่าเอ่อที่นั่นเขาจะเลี้ยงเจ้าพวงชมพู
เดี๋ยวเราจะถึงถ้ำเขาออกจากถ้ำไปประมาณสองสามกิโลเขาก็จับกิน
อ๋อเหรอฮะ
ค่ะนี่ก็อยู่ในถ้ำก็จะเป็นปลาศักดิ์สิทธิ์เขาก็ไม่กล้าจับ
อ๋อ อ๋อเขาไม่กล้าจับ จริงๆแล้วเยอะมาก
เยอะมาก
เราจะออกแล้วเขามาน้ำดิ อ๋อ
นี่จะออกจากถ้ำแล้ว เมื่อกี้เราอยู่ข้างในมันมืด เมื่อกี้เราอยู่ข้างในมันมืดนะคะ ตอนนี้เราก็จะออกแล้วเนาะ เมื่อกี้เราไปแค่ชั้นหนึ่งเองนะคะ
ใช่
คือสวยงามมากเลยนะคะ ชั้นสองนี่ไม่ไหวนะ เจอบันไดเข้าไปนี่คือไอ้นี่
งับเลย
กลับ
ต้องปิด
ด่วน
นี่น่าจะเป็นไฮไลท์ของถ้ำค่ะไฮไลท์ของ
อ๋อไฮไลท์ของถ้ำคือว่าข้างบนเนี่ย
อ๋อข้างบนนี้จะเป็น หินงอกหินย้อยสวยมากเลยนะครับ นี่ออกมาข้างหน้าแล้ว
ธรรมชาติเนาะ
นี่ออกมาข้างหน้าแล้วนะครับ อืม ปลาพวง ปลาพวงนี่เยอะจริงตรงนี้เยอะกว่า ปลาพวงเยอะจริงตรงนี้เยอะกว่า อืมตรงนี้ก็เป็นฝายกั้นไว้ เป็นน้ำตกเราก็ลงมาตรงนี้ น้ำข้างใต้ลึกไหมฮะ อ๋อไม่ลึกหรอกอ๋อลึกเหมือนกันลึกเท่าตัวคน อ๋อนี่ยังเรายังไปต่อ อ๋อ ขึ้นแล้ว ไอ้ไอ้นี่ไอ้ไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่เขาไปไหนอะฮะ
นี่จะมีอีกถ้ำหนึ่งก็ต้องถ้าไม่ขึ้นถ้ำก็นั่งไปกลับหรือว่าจะลงไปถ่ายรูปตรงนี้ก่อนไหมคะ เพราะว่าจะมีจุดที่ทางเรา
ฮะ ใช่เขาบอกว่ามันมีขึ้นตรงนี้อีกแต่ว่าถ้าเกิดไม่ขึ้นน่ะก็คือถ่ายรูปตรงฝายน้ำมันตกลงไปอ่ะ
จะลงไปถ่ายรูป
อืม ถ่ายรูปไม่หอม
ถ่ายรูปตรง
ไม่ต้องหรอก
อยู่ตรงรั้ว
เราจะซูมมา
เอาได้บอกจะได้รู้ว่ามา
ฝากสวัสดีเดี๋ยวสวัสดีได้เลย
ตอนนี้เราก็จบคลิปที่ตรง ที่ถ้ำฮะ
ปลายปลายถ้ำ ปลายถ้ำ
ปลายถ้ำนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้น้องหอมด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องหอมทำคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ